สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับน้ำพริกเผาไข่เค็มในตำบลหินตั้งกันนะคะ อาหารพื้นบ้านที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้านตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกค่ะสำหรับตำบลหินตั้งแห่งนี้ ชาวบ้านได้ใช้วัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่น เช่น พริก หอมแดงและกระเทียม สะท้อนถึงภูมิปัญญาในการถนอมอาหาร และเพิ่มรสชาติอาหารในครัวเรือน น้ำพริกเผาจึงกลายเป็นเมนูที่ทำสืบทอดกันมา และรับประทานกันในครัวเรือนอย่างแพร่หลายค่ะ ต่อมาชาวบ้านได้มีการพัฒนาต่อยอดน้ำพริกเผา โดยการเพิ่มไข่เค็ม ซึ่งทำให้รสชาติกลมกล่อม หอมมัน และมีความนัวจากไข่แดง จึงเกิดเป็นเมนูน้ำพริกเผาไข่เค็มขึ้นมาค่ะ และเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางจากเดิมที่ทำกินกันในครัวเรือน จึงได้มีการพัฒนาสูตรและบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม สะอาด และเก็บได้นาน จึงสามารถผลิตจำหน่ายในชุมชนและตลาดต่างๆ ได้ กลายเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว และชุมชนตำบลหินตั้งค่ะ น้ำพริกเผาไข่เค็มตำบลหินตั้ง คือการผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาดั้งเดิม กับการพัฒนาเมนูใหม่ๆ ไม่เพียงตอบโจทย์ในเรื่องของความอร่อย ยังช่วยสร้างอาชีพและรายได้ให้กับชาวบ้าน ถือเป็นอาหารพื้นบ้านที่ทรงคุณค่าทางวัฒนธรรม และเศรษฐกิจด้วยนะคะ